ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมเอง Beam playaGame หลังจากที่ผมนั้นไม่ได้เล่น Grow a Garden หรือแมปที่ น่าจะตกกระแสแล้วแหละ มานานแสนนานนะครับ ผมอยากทดสอบว่าไอคนที่อยู่ในเซิร์ฟรวมผมจะเข้าไปในเซิร์ฟรวมนั่นแหละ จากนั้นผมก็จะทำการถามเขาว่า6บวก7ได้เท่าไหร่ ถ้าเขาตอบแบบดีๆ ผมจะให้ผลไม้แก่เขา แต่ถ้าเขาตอบแบบ 67 อย่างเงี้ย คือแสดงว่าเขาสมองเน่าและผมจะไม่ให้ ซึ่งในวันนี้นะครับ ผลไม้ที่ผมจะมาให้ ผมไม่ได้ให้ผลไม้อะไรเยอะแยะ ผมให้มาแบบแค่ไอ้ นี่ไม่ถึงขั้นเยอะอะไรแบบพวกเนี้ย ไม่อันนี้ไอ้ปิดอันปิดอัน นี่แบบแค่เนี้ยไม่ได้ถึงขั้นให้เยอะอะไรแบบให้เงินเขาไปสร้างทุนสร้างอะไรกองโตๆอ่ะ คือแบบให้อะไรให้ได้ อย่างพวก Bone Blossom Moon Melon ผมจะให้ Moon Melon พวกเขาแล้วกัน ครับนะ นี่พวก Moon Melon เนี่ย อันนี้ Candy Blossom ผมเก็บไว้ อันนี้ผมจะไม่ให้ จะให้พวกแบบพวก Moon Melon เนี่ยพวกเนี้ย เราจะให้กัน นี่ โอเคนะครับ อย่ารอช้า เราไปเซิร์ฟวีเอ้ย ไม่ดิ เซิร์ฟรวมกันดีกว่า โอเคครับ หลังจากที่เราตัดกันมาในเซิร์ฟรวมเป็นที่เรียบร้อย จะเห็นได้ว่าสวนของผมอ่ะมันไม่มีอะไรเลย ผมจะแบบเดินหาคนละกัน เดี๋ยวคนคนไหนที่มันดูน่าสนใจอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมถามเขา เขาพิมพ์อะไรกันไหม ไม่มี หก โอ้ย 6บวก7ผมจะถามคุณผู้หญิงคนนี้แล้วกัน6บวก7เท่าไหร่ 6บวก7เท่ากับ เฮ้ย เขาตอบมาดีว่ะ อย่างนี้เราก็ต้องให้รางวัลเขา แป๊บนะ มูน เอาไป นี่ เอาไปเลย ตอบถูก บาย โอเคครับผมจะย้ายเซิร์ฟกันดีกว่าเพื่อแบบ ไอ้พวกคนเนี้ยมันรู้เดี๋ยวผม โอเคนะครับผมหลังจากที่ผมนั้นได้ย้ายเซิร์ฟมาใหม่เมื่อกี้นะครับเพราะว่าเหมือนกลัวว่าคนในกลุ่มหรือคนในนั้นอาจจะมันจะรู้ ผมจะถามคนนี้ละกัน6 บวก 7เท่ากับ โอเคโอ้ยกระตุกกระตุก เฮ้ยนายนาย นาย เฮ้ยถามใครดีกว่า เออเราถามคุณผู้หญิงคนนี้ดีกว่าเออคุณผู้หญิงนี้ข้างล่างเริ่มใหม่ๆยู 6บวก เฮ้ย6บวก7เท่ากับเอ้าเข้าออกเกมอุ้ยมีคนมาแทนที่ ยู 6บวก7เท่ากับ เอ้า ทำไมต้องออกกันน่ะ โอ้ยกระตุกกระตุกโอ้ยกระตุก โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้โห อะไรบ้างวะเนี่ย โอ้ยเอาเราได้บั๊กวิ่งเร็วด้วยเอ้า6บวก 7เท่ากับ นายนาย นายนายอยู่ไหนนาย เอ้าอันนี้ผมไม่ได้โปรนะครับเมื่อกี้มันบั๊กอะไรไม่รู้ผมวิ่งเร็วเฉยเลย6 6บวก7เท่ากับเท่าไหร่ นายนาย6บวก7เท่ากับเท่าไหร่ เฮ้ยตอบแล้วตอบแล้วหน่อย6บวก7 6บวก7เฮ้ย13อุ้ยอุ้ยฉลาดฉลาดไม่ได้สมองเน่านะ เอาไป นี่เลย cover โอเคครับผมจะย้ายเซิร์ฟอย่างนี้ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆแล้วกัน โอเค น่าจะไม่มีอะไรแล้วแหละ เดี๋ยวผมย้ายเซิร์ฟเลยดีกว่า อู้ map นี้น่าจะ โอ้ย map นี้น่าจะไอ้นี่แน่ๆเลย เฮ้ย คุณผู้หญิง คุณผู้หญิง 6 โอเค ไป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  ไหนล่ะ เออคุณผู้หญิง คุณผู้หญิงครับ 6 6บวก7เท่ากับ 6 6บวก7เท่ากับ 6 6บวก7เท่ากับ 13 เฮ้ย สมองยังดีอยู่ โอเค 6 7 เอ้า แสดงว่าอดนะ อดได้ ได้ลูกเท่านี้ไป นี่ ได้ลูกเท่านี้ไปนะ เอาไป ส่วนอันนี้ผมจะให้เขา คุณผู้หญิงอยู่ไหน ไม่รับ เพราะว่าเบียว 67 เฮ้ย คุณผู้หญิงอยู่ไหน เอาคุณผู้หญิงหาย แป๊บแป๊บแป๊บอยู่ไหนนะ อ๋ออยู่นี่อยู่นี่ ใช่ไหมให้ถูกคนไหม ไม่ใช่ ไม่ใช่คนนี้ เอ้าผู้หญิงคนเมื่อกี้หายไปไหน แป๊บแป๊บแป๊บ โอ้ย คุณผู้หญิง คุณผู้หญิงไหน เอ้าเขาหายตัว เอาเมื่อกี้คุณผู้หญิงอะตอบถูกแล้วอะคุณผู้หญิงอยู่ไหนอะ เขาหายไปไหน เขาหาย เฮ้ย โอ้ย เฮ้ย เอาโอ้โหเซ็งเลย เซ็งเซ็งเลย คุณผู้หญิงหาย เอาเขาหลุดออกจากเกม โอเค เอาเป็นว่า เราถือว่าเราทำภารกิจได้แล้วล่ะ ก็คือหลายๆคนอ่ะ ไม่ได้สมองเน่าอะไรอย่างที่คิดนี่หว่า บางคนแบบไม่ได้เบียว 67 อย่างเงี้ย แบบ 6 7 ตอบมาแบบ 6 7 อย่างเงี้ย ส่วนแม่ยกเว้นไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่อ่ะไอ้คนข้างหลังผมมันอ่ะไอ้เบียว 6 7 เออ โอเคนะครับ ผมถือว่าทุกคนอ่ะก็มีความรู้หรือแบบไม่ดี คือแบบไม่ได้เบียวถึงขั้นอะไรขนาดนั้น เอาเป็นว่าผมขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ดีกว่า ขอบคุณครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิป